น้องก้าววันนี้ไปกินพิซซ่ากันเนาะ
อ๋อ
วันนี้ห้ามมาร้านเดิมอีกนะ ร้านเดิมมันสื่อเคลียร์หยอง
สิริ
สยอ
สยองแต่มันมีป้ายว่า
ง
สยองด้วยนะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงน่ากลัวมาก
เดี๋ยวเข้าไปตรงอ้าวประตูมันล็อกอย่าบอกนะว่าเราหลงมาเข้าอีกแล้วอ่ะ ปะโถเว้ย ข้างนอกแม่งสีม่วงเจอจัง
ตอนนี้น้องพิมอยู่คนเดียว
น้องกันเพิ่งไปกินน้ำ น้องกันกำลังไปกินน้ำ
พี่กำลังกลับบ้านไปซื้อน้ำอยู่
กันเหรอแล้วกันก็จะมาหาละ โทรหาน้องกันดีกว่ากันเมื่อไหร่จะมามาแล้วเหรอ มารอ น้องกัน ครับ เฮ้ย แม่งเฮ้ย หุยหัวกะโหลก
ใช่เมื่อกี้พี่เห็นหัวกะโหลกด้วย
น้องกันไปก่อนเลย ลงไปก่อน
พี่ลงก่อนเดี๋ยวมันทับหัวพี่
ไปขึ้นไป เฮ้ยฟัง ดูทางดูทาง 3 2 1กด
นั่งกล้องลูก
โอ้ยโดนบอดพี่ก็โดนบอด เฮ้ย
เ
โดนบดคุณจ้ะ มาเร็ว เฮ้ยกันระวัง อย่าโดนบดนะ เอามา
อาพี่ไปได้อยู่แหละ
ไปดิ ไปดิ
อุ้ย
ไม่บอก
โดนบทก้าวสุดท้ายแล้วนะ
เกิด น้องพิมไม่ได้เกิดใหม่เอง ขึ้นมาก่อนเลย จับบทก็ บท เดี๋ยวน้องพิมอยากให้น้องกันไปก่อน มาบททำน้องพิมทำไม
พี่หล่น
บท มันใช่ กันเห็นน้องพิมอยากจะทำบทให้น้องกันดูน้องกันออกก่อนเดี๋ยวจะทำบทน้องพิมจะบทตัวเองให้น้องกันดู สามสองยุบ กันเห็นน้องพิมไหม เมื่อกี้เห็นผมน้องพิมไหม
พี่ได้แล้ว
รอก่อน
ไอ้เก่งใส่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  พี่กันไปไหน
ไม่
พี่กันได้
อ๋อ ต้องทำต้อง มาแล้วไป กับดักแหละ แล้วทำไมตรงนั้นมันเป็นสีแดงอ่ะ อุ้ยน้องกัน ตายคาตา น้องกันลูก เฮ้ยระวังระวังสิ
อันนี้น้องพิมต้องตามพี่มา
พิซ เอะ เออ น้องพิมตาย ไปหาน้องกันก่อน เออ
ทำไมเมื่อกี้พี่เห็นว่าหัวน้องพีมันใหญ่จัง
ก็พิมตาย
น้องพิมตามพี่มาเลยนะ
ว้ายอีตุ๊ด
เย้
เข้ามาในท่อ
ขอโทษ
ขอโทษแล้ว เยี่ยว เราไม่ตายนะพี่พิมไม่ตายตอนที่น้องพิมถึงตรงนั้นน้องพิมไม่ตายเลย แต่ทำไมเมื่อวานน้องพิมวิเศษจัง ใช่ปะ แม่โคตรวิเศษเลยกู
ทำไมวันนี้ตายเลย โอ้เมื่อวาน
เมื่อวานโคตรวิเศษ
โอ้ย ดัง
พี่ขอลองดู ก็ตายนี่นะ ทำไมเมื่อวานน้องพิมไม่ตาย
พี่ตายเหมือนกัน
แม่งมันทำอะไรกับน้องพิมวะ ทำไมเมื่อวานน้องพิมไม่ตาย น้องพิมอยากไม่ตายอีกอ่ะ
พี่ก็อยากไม่ตาย
โอ้โหมันทำแบบนี้ ไอพิซซ่ามันทำอีก ทำไมมึงไม่ทำอีกไอร้านพิซซ่า
ว้ายโดน
กูก็
ร้านพิซซ่าโอ้ย
ไอ้กูตาย
กูตายอีกแล้ว พี่โม แม่นี่ มาตรงขอบมันจะไม่มีแน่ใจ
เดินจุดจุด จุดจุด
ว้าย
อะไร
เกือบตาย น้องพิมรอด้วย
โอเค วิ่งเดินเร็ว มันก็ต้องเดินช้าๆเดี๋ยวมันก็ตก เต้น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 นั่นเต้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 น เต้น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 กิงกองสับมีมีกิงกอง ติดพระ นะไป
ไม่ต้องมีนี่ใครวะ
ไหนอะข้างหลังเราก็ไม่มีอะ
เฮ้ยทำไม
ไอ
ครั้งนี้มันเป็นหัวแบบนี้วะ
คือ ปกติมันจ้องตาเราไม่ใช่หรอ
ทำไม แสดงว่ามันจ้องเราอยู่ตอนนี้
โอ้ยน้องพิมปวดเยี่ยวอ่ะขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
พี่ปวดเยี่ยวขอเยี่ยวก่อนเยี่ยวโถเดิม
โอเคเข้าห้องน้ำแหละ
เยี่ยวโถเดิม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรูดซิปก่อน ลืมหูซิปลืมหูซิป
โอ้ย อย่าโดนสีขาวนะเดี๋ยวโดนผีหลอก
ว้าว น้องพิมต้องโดนสีขาวครับพี่
เออ ปี เอ มันยาก
ไปเกือบโดนสีขาวเกือบโดนใยแมงมุมแล้วอ่ะ วิสาพาดี พาดีวิสา
เดี๋ยววิ่งรอกัน ไปดิ ทำไมมันมืดจังวะ แม่งโคตรมืดเลยอ่ะ เฮ้ อยากลงไปดูว่าตรงนี้มีอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นห้องครัว ดูคนของกันหน่อย เฮ้
น้องพิมเล่นให้หน่อยเล่นตรงอันใหญ่ๆให้หน่อย พี่ลองทำให้ของน้องพิมตายแล้วพี่ก็จะลองเล่นใหม่ให้น้องพิม
มึงเป็นบ้า เพื่อนลองทำดู น้องการไม่พูดอะไรหรอ ทำไม
เพื่อนกำลังตามหลังน้องพิมอยู่
มันยังเสียบอยู่ ก่อนหลังพี่เสียเลยนะ หลอกเลี้ยงกันนะ ไม่หลอกเลี้ยง
ตกแมปเลย ขอเยี่ยวหน่อย
ไปเยี่ยวก่อนเหรอ
ขี้ก่อน
ปวดเยี่ยวเหรอ
ตก
ว้าย คือหลุดนะน้องพิมหลุดนะน้องกัน ดูดิ น้องพิมหลุดแอบดูเยี่ยวตัวเองด้วยอี
น้องพิมพี่ไปก่อนนะ
น้องพิมฉี่ใส่หน้าตัวเอง
อุ้ย
ไอ้คุย ฉี่ใส่หน้าตัวเองอี
น้องพิมมาหาพี่หน่อย
มันไปหาไม่ได้ดูดิ น้องพิมยังไม่ได้กดอะไรเลยมันหล่นออกมาเลย
น้องพิมต้องเอาอันนี้ ซื้อ
ไม่ซื้อ มันแพง น้องกันอยู่ไหนน้องพิมติดมันตรงไหนก็ไม่รู้ มันมืด น้องพิมลองไปแบบไม่มองดิ ว่าจะตายไหม อ้าวอะไรวะ
ห้ามโดนสีดำ อันนี้น้องพิมเล่นให้หน่อยนะกระโดดข้ามมันใหญ่ได้ ก็ได้ เล่นเองก็ได้
จึงงังงัก เดี๋ยวน้องกันลองกลับไปดูดิอุ๊ยกระโดด
กระโดดข้ามมันใหญ่ให้หน่อย
พี่อยู่ไหนละ อ้าวเอาเข้ามา แม่งเอ้ย
ยังไม่ได้ดูเลย พี่บอกแล้วว่าห้ามดูสีดำ พี่ลองไปดูสีดำดูมันตาย จริงน้องพิม
เดี๋ยว
เล่นเอง
นี่จะทึบ ยังบ่ได้ดูสีดำเลยเด้อ ไม่ได้ดูไม่ให้ดูสีดำเออ อ้าว
พี่เปลี่ยนแบบเถอะเปลี่ยน